สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตรครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ฝนตกหนักอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูข้าว กอละกิโลผมก็คือครึ่งงานนะครับ ข้าวหนึ่งงาน เก้าร้อยกิโลกรัมเนี่ยที่ผมทำไว้ ใน part ที่แปดจะเป็น part ที่แปดต่อไปนะครับก็ตอนนี้เจอปัญหา ใหญ่ก็คือ เมื่อเช้านี้มีฝนตกหนัก แล้วก็ต้นข้าวมัน ได้รับความเสียหายนะครับก็คือต้นข้าวมันสูงมาก ก็ตกหนักยังไม่มีโชคดีที่มันไม่มีลมมากนะครับพอดี ข้าวล้มนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูว่าผมจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็มันล้มหนักขนาดไหนสำหรับข้าว กอละกิโลกรัมของผมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ เป็นวันที่สิบวันที่สองกันยานะครับก็มันค่อนข้างที่จะ เป็นอุปสรรคสำหรับข้าวเลยครับตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับมันก็เลย เสียหายฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันมันเสียหายขนาดไหนครับ ตอนนี้ก็จะเจอปัญหานะครับก็คือข้าวกอละกิโลของผมตอนนี้มีปัญหาใหญ่เลยครับตอนนี้ คือข้าวตั้งท้องเสร็จ มัน ก็ทุกอย่างอาจจะดูดูแล้วมันก็คงจะเป็นไปได้ดีนะครับแต่ว่ามาเจออุปสรรคก็คือ ข้าวมันสูงมาก สูงมากพอเจอฝนหนักๆเข้ามาแล้วก็ เมื่อเช้านี้มันตกหนักมากฝน เห็นนี่ปูฮะ มีปูด้วยวันนี้ ก็ มันเจอฝนชุดใหญ่เมื่อเช้า มันตกแบบหาใหญ่เลยนะ แล้วใบข้าวที่มันหนาๆเนี่ยพอเจอฝนหนักๆเข้าไปเนี่ยมันก็ล้มนะฮะ เราไปดูความเสียหายกันว่ามันขนาดไหนนะฮะ นะฮะ มันก็ ล้มไปแบบ อันนี้ก็จุดหนึ่งนะฮะ ความสูงของมันนี่มันน่าจะร้อยแปดสิบเซนได้นะฮะ มันค่อนข้างจะสูงเลย ข้าวผม มัน มันสูงมากพอสูงมากก็เป็นปัญหา ลำต้นมันสูง เจอน้ำหนัก เจอเม็ดฝนที่ตกมาหนักๆเนี่ยมันก็ค้ำกันไม่อยู่นะดินทรุดด้วย ก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปดูตรงนี้มุมนี้ ก็จะแก้ปัญหามันนะครับตอนนี้ มีปัญหาแล้วก็ต้องจะแก้ปัญหามัน ก็จะทำการยกมันขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ ตัดใบมันออกเพราะว่าตัดใบลึกไม่ได้ช่วงนี้ ตอนนี้มันข้าวมันตั้งท้องแล้ว ก็ตัดได้แค่ปลายนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ลดใบมัน ก็ได้ตัดใบไปรอบ ที่สี่แล้วนะฮะนี่จะตัดนี่คือรอบที่ห้าแล้วเนี่ย มันสูงแล้วมันก็สวย สวยเกินนะฮะข้าวสวยเกินก็ไม่ดี <laughs> มันมีปัญหานะ รอดูผลผลิต มันจะออกรวงนี่มันจะสวยขนาดไหนรวงมันจะเต็มเม็ดกอละกิโลตามที่ผม ได้วางแผนหรือคิดไว้ไหมฮะ รอดูอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ มันโชคดีที่มันล้มแค่นี้นะ ถ้ามีลมด้วยเมื่อเช้านี่คงจะล้มทั้งแปลงนะ ก็จะตัดใบออกครับ ตัดใบออก ตัดใบออกนิดหนึ่งแล้วจะมี อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วแหละ มันมีอยู่สองจุดที่ว่า ล้มนะฮะเมื่อเช้า เจอฝนชุดใหญ่เข้าไป แล้วตอนนี้ก็ นี่ตรงที่สองนะจุดที่สอง ก็จะทำการเอาเชือกมัดให้มัน ให้มันยืนต้นได้แล้วตัดใบมันออกนิดหนึ่ง จะ แก้หาแก้ไขนะ ไม่งั้น ข้าวเวลามันออกรวงมามันจะมันออกไม่ได้เพราะมันล้มทับกันอยู่ จะทำการยกมันขึ้น หาให้มันยึดกับเพื่อนมันนะมัดมัดใส่กัน แล้วก็จะตัดใบออกใบที่ตัวไหนมันสวยๆนี่ก็จะตัดออก ตัดแต่เฉพาะบนใบออกเฉยๆนะไม่ได้ตัดลงถึง ลำต้นเพราะว่าข้าวมันเป็นปล้องแล้ว ข้าวเป็นกอแล้ว แล้วปลาที่มาปล่อยในนาตอนเนี้ย มัน มันก็เจริญเติบโตได้ดีครับ เมื่อเช้านี่จับภาพไม่ทันนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ถือกล้องมาไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ฝนตกไปปล่อยก็รีบมาดูดูสวน มันก็ขึ้นมาโชว์ ปลาหมอเทศนะฮะมันขึ้นมาโชว์ตัวมัน ก็ตัวละสามนิ้วนะฮะ ปล่อยปลาได้สองเดือนนิดมันออกมาจาก น้ำมาล้นคันนะ น้ำล้นคันนา <coughs> แล้วก็มีลูกปลาช่อน ก็ไหลออกมาเต็มเลยก็ขึ้นมาเล่นน้ำกัน สนุกสนานเลยเมื่อเช้า ก็ฝนตกชุดใหญ่นะก็รอให้มันมาอีกชุดหนึ่งก็ชาวนาก็คงจะได้ใส่ปุ๋ยกัน แต่ของผมไม่ต้องใส่แล้วเพราะของผมมันสวยแล้วตอนนี้ เมื่อเช้าก็ตัดไปหน่อยหนึ่งแล้วแหละจะตัดเพิ่ม จะตัดใบออก ปลามันค่อนข้างที่จะโตแล้วนะตอนนี้ ปลานิลปลาดุกปลาดุกก็ราวๆเกือบสองนิ้วนะสองนิ้วนะสองนิ้วกว่า ปลาดุก ก็ ถือว่า เป็นการลงทุนที่ประหยัดและก็คุ้มค่าเพราะว่าเราไม่ได้ให้อาหารนะฮะ หัวใจสำคัญของการเลี้ยงปลาผมก็คือ ลดต้นทุนนะฮะ ลดต้นทุนได้มากที่สุดก็คือเราซื้อแค่พันธุ์ปลามาแล้วมาปล่อยใน ในนาข้าวนะฮะ พอปล่อยในนาข้าวมันก็มีอาหารกินของมันอยู่ใน นาข้าวไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวที่เราใส่ลงไปนะ แล้วก็เพื่อซากพืชซากสัตว์พวกใบข้าวที่มัน หล่นลงไปที่เราเกี่ยวลงไปยัดลงไปใบหญ้าใบอะไรเนี่ย มันก็เป็นอาหารปลาได้อย่างดีเลย เพราะนั้นผมว่าเออเลี้ยงปลาแบบนี้ สูตรนี้ใช้ได้แล้ว ก็อยากจะนำเสนอเพื่อนๆต่อนะฮะว่า เลี้ยงปลาในนาข้าว ลดต้นทุนได้ดีมากเลย แล้วปลาตัวโตด้วย เดี๋ยวเวลาจับปลาผมจะเอามาโชว์อีกทีหนึ่งนะว่าจับปลาในนาข้าวเนี่ยให้เกี่ยวข้าวก่อน เพราะว่ายังไม่ได้เกี่ยวข้าวถ้า ถ้าปลาหมอเทศเนี่ยจะจะให้อร่อยจริงๆมันต้องย่างประมาณเดือนพฤศจิกายนนะฮะ เพราะว่าจะเป็นข้าวเป็นปลาหน้าหน้าหนาวปลาจะมันนะ ย่างมันจะหอมมันเป็นมันจะมัน ต้องย่างปลาหน้าหนาว ปลาหมอเทศจะอร่อย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ จำน้ำพริกหน่อยก็ย่างดีๆก็อร่อย มันปลาดุกเหมือนกันครับปลาชุกปลานะช่วงพฤศจิกาจะปลาจะอร่อยมัน แต่ตอนนี้แก้ปัญหาข้าวก่อนเพราะว่าข้าวมัน มันงามเกินนะฮะงามแล้วมันหนัก เจอน้ำหนักน้ำนะน้ำนะน้ำมันตกใส่ใบเนี่ยหนักหนักมันก็หนักก็ก้มลง ล้มเสียหายฮะ ไม่งั้นข้าวจะออกรวงไม่ ไม่เต็ม มันจะออกยากเพราะว่ามันทับกันอยู่ มีปัญหาใหญ่นะครับตอนนี้ ปัญหาใหญ่เลย สำหรับข้าวแปลงนาสาธิตผม เจอฝน คือมันไม่ได้ค่อยๆมามันมาครั้งเดียวแบบเทลงมาเลย ครับ หลังจาก ทยอยเกี่ยวบ้างแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จแล้วครับเหลือเหลืออยู่นิดนึงนะฝั่งนั้น ก็จะ ตามตอนเย็นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใบข้าวตอนนี้ก็ ตัดออกบ้างแล้วครับ ก็ตัดออกตัดปลายๆมันออกนะครับ กันล้มอีกทีหนึ่ง เพราะว่า ใบมันสูงใบมันเยอะมากมันก็จะทำให้ ข้าวมันโดนฝนล้มเนี่ย ก็ตัดออกไม่หมดเท่าไหร่แต่ว่าให้มันบางลง แล้วก็จะ ส่วนที่ทำเสร็จก็จะมียกขึ้นนะครับ พยุงมันขึ้นให้มันตั้งขึ้น เพราะว่าข้าวมันยังไม่ได้ ออกรวงนะครับมันก็ยังตั้งท้องอยู่ ก็พยุงได้ได้แค่นี้นะฮะ ก็จะเดี๋ยวรอมัน อยู่ทรงแล้วก็จะดันขึ้นเรื่อยๆ คอยพยุงขึ้นพยุงขึ้น ก็มีเชือกมัดบ้าง มัดพยุงไว้ ข้าวมันสูงราวสองเมตรนะฮะเพราะว่าสูงมากเลย ตามลงไปจริง ลงไปตัดจริงๆเนี่ยโอ้โหแทบแบบ มิดหัวเลย ต้อง ต้องโน้มใบข้าวลงมาถึงจะตัดได้นะ เพราะว่าข้าวมาค่อนข้างที่จะงามมาก ก็จะทำการตัดออก ตัดใบออกนะครับ ไม่งั้นฝนมาอีกรอบหนึ่งนี่ ไม่งั้นฝนมาอีกรอบนี้ก็ถือว่าล้มเลยเนี่ย กำลังงามเลยครับ แต่มาเสีย ท่าให้ฝนวันนี้ ตกหนักไปหน่อย ถ้ามันค่อยๆเอ่อค่อยๆตกมาเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะ แมลงปอบินเต็มเลย วันนี้ แมลงปอบินเต็มเลย ตัดได้ประมาณนี้นะครับตัดใบมันออกเพราะว่าวิธีแก้การข้าวล้มก็ ประมาณนี้นะครับคือ ตัดใบมันออก คือแต่ข้าแต่ถ้าข้าวมันตั้งตั้งท้องแล้วมันขึ้น อ่าเป็นข้อแล้วนะเป็น เป็นข้อเป็นอะไรแล้วเนี่ยจะตัดตรงถึงข้างล่างไม่ได้แล้ว หมดหมดอายุการตัดแล้ว ตัดที่ทำได้คือตัดแค่ใบมันช่วงใบมันจะตัดถึงถึงยอดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวไม่ไม่ออกรวงนะครับ <coughs> ก็ยกขึ้นได้แล้วประมาณนี้แหละ ยกขึ้นเสร็จก็ประมาณนี้ ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ